มาต่อกัน อี พี สามเลยนะครับ ถ้าท่านใดนึกภาพนึกภาพบ่ออกครับ เอออาจจะมีหลายคนเคยเบิ่งละครอเจ้า <laughs> ไม่ถูกครับ ก็เกิดขึ้นในสมัยใกล้ๆช่วงนั้นแหละครับ อ่าต่างชาติเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ติว่ากฎหมายบ้านเฮาบ่ทันสมัยครับก็เฮ็ดสนธิสัญญาเบาลิงครับก็คือว่าคันคนในบังคับของเขาเฮ็ดความผิดในสยามประเทศครับเขาก็บ่ขอขึ้นศาลไทยนะครับไปขอขึ้นศาลกงสุลนะครับ กะ ประเทศอังกฤษ เฮ็ดประเทศแรกต่อมาก็มีประเทศอื่นนะครับมาเฮ็ดนำนะครับเอาเจ้าเฮ็ดนำประเทศนั่นเจ้าก็ต้องเฮ็ดนำข่อยนำเพราะว่า <laughs> ก็ต้องเอาอย่างกันนะครับ เฮาก็โอ้ยทนบ่ได้ล่ะครับ อันก็สมว่าเสียเอกราชทางศาลไปแล้วครับก็เลยต้องไปศึกษาครับกฎหมาย ในประเทศที่เขาให้การยอมรับก็คืออังกฤษแน่ ฝรั่งเศสแน่เยอรมันแน่ครับอังกฤษนี่จะเป็นกฎหมายเพิ่นว่ากฎหมาย common law กฎหมายจารีตประเพณีส่วนฝั่งฝรั่งเศสกับเยอรมันนี่เขาจะเป็นเขาจะใส่กฎหมายเพิ่นว่าลายลักษณ์อักษรหรือว่า civil law ครับ ตอนแรกเฮากะ ไปศึกษากฎหมายของประเทศอังกฤษครับแบบจารีตประเพณีครับมา วางรากฐานใหม่ในประเทศไทยประมาณสักสามสิบปีครับแต่ว่าท้ายที่สุดครับ ในหลวงรัชกาลที่ห้าพระองค์ท่านเล็งเห็นว่ากฎหมายแบบลายลักษณ์อักษรแบบ civil law นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศ สยามประเทศหลายกว่าเพราะว่าเฮาก็ใส่กฎหมายแบบลายลักษณ์อักษรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับแล้วก็กฎหมายลายลักษณ์อักษรเนี่ย สามารถศึกษาได้เข้าใจได้ง่ายกว่าครับก็เลยเปลี่ยนรูปแบบมาใส่กฎหมายแบบลายลักษณ์อักษรครับโดยไปเอาต้นแบบกฎหมายของประเทศเยอรมันประเทศฝรั่งเศสนะญี่ปุ่นนำสวิตเซอร์แลนด์นำหลายๆประเทศครับ เขียนเป็นภาษาอังกฤษก่อนครับร่างเป็นภาษาอังกฤษแล้วค่อยมาแปลเป็นภาษาไทยเป็นที่มาของประมวลกฎหมายอาญาก่อนแล้วก็มาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้วก็ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความถึงตามมานะครับกฎหมายสี่ฉบับนี้ครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประมวลกฎหมาย อาญาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับเป็นกฎหมายเคินว่ากฎหมายหลัก คนเรียนกฎหมายเขาจะรู้จักดีในกฎหมายสี่ปอคือเรื่องกฎหมายสี่มุมเมือง <laughs> เป็นกฎหมายที่มีก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาเฮามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ครับก็เปลี่ยนจากระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับแต่ว่ากฎหมายสี่ ฉบับที่ผมว่ามานี่ก็ยังมีการบังคับใช้อยู่นะครับมันก็เลยเป็นลักษณะเอ๊ะมาแต่ใส่เฮาคือคนที่บ่ได้ศึกษากฎหมายก็บ่รู้จักเอ๊ะประมวลกฎหมายมาแต่ไสนะครับมันแต่พูนกับสมัยพุ่นแล้วครับอาจะครบสามนาทีแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปสิเล่าสู่ฟังว่า การบังคับใช้ใส่จังไดครับผู้ใดสนใจก็ติดตามคลิปต่อไปสวัสดีครับ